สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ที่ตาคีนครสวรรค์นะครับ เริ่มตั้งแต่การหมักเทนเดอร์หมักเทนเดอร์ไว้ สิบสอง วันนะครับ จะสังเกตได้ว่าฟางย่อยสลายน้ำขุ่นคักนะครับผม นะครับนี่ครับช่วงตั้งแต่ย่อยเทนเดอร์ นะครับ ถึงเวลาก็จะลงพันธุ์ข้าว แปดห้า ครับพี่น้องครับ นี่นะครับย่อยสลายเป็นฟางเลย นี่ครับอันนี้พอหลังจากหว่านข้าวได้อายุข้าวประมาณ ยี่สิบ วันครับ ครับก็ทำการหว่านใบหยกไปจะสังเกตเห็นได้ว่าข้าวเขียวแต่กอดีครับพี่น้องครับ นี่ครับแล้วธรรมชาติอุดมสมบูรณ์นะครับ มีขุยไส้เดือน เสียงกบเขียดร้องกันระงมหมดครับ นี่นะครับ เขียวใบตั้งนะครับ เขียวไม่จัดเขียวใบตั้ง นี่ช่วงระดับอายุข้าว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะครับ จะสังเกตดูได้ว่าข้าวเขียวใบตั้งแต่กอดีนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เรามาเก็บข้อมูลตั้งแต่เริ่มใช้เทนเดอร์จนหว่านข้าวจนอายุข้าวระดับ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าวัน นะครับ ให้พี่น้องได้เปรียบเทียบ นะครับ ว่า ระหว่างเราหมักฟางเนี่ย ผลที่ได้มาคือ เอ็น พี เค จากธรรมชาติเยอะมากครับ นี่คือตอนข้าวเริ่มออกรวงนะครับ ออกรวงสุกแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้พี่แกถ่ายมาให้ดูนะครับ พี่น้องครับ รวง น้ำหนักดีนะครับ เม็ดใส เม็ดใสแจ๋วเลย ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับ แจ้งว่าน่าจะประมาณวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ได้เกี่ยวครับพี่น้องครับ ก็ขอแปดห้านะครับ นี่เหลืองเป็นทองเลยครับ ทุ่งรวงทอง สามเกลอนะครับ พิชิตข้าวดีดเพิ่มผลกำไรจริงๆครับ เทนเดอร์และกิ่งทองใบหยกครับ พี่น้องครับ นี่ครับดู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  รวงดีมากรวงดี รวงใหญ่ยาว โอเคครับ